รูปร่างที่ดีคือจุดเริ่มต้นของโอกาส สวัสดีครับ ผมหมอแมน นายแพทย์ชัยภักดิ์ สิทธิสกุล ศัลยแพทย์ตกแต่งและเสริมสร้างประจำ The Young Clinic ครับ ผมก็จบแพทยศาสตร์ศึกษานะครับ โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาลัยมหิดลนะครับ แล้วก็ศึกษาต่อยอดเป็นแพทย์ศัลยแพทย์ตกแต่งและเสริมสร้างนะครับ ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาลัยมหิดลเช่นกันครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็มีความสนใจในการผ่าตัดศัลยกรรมความงามนะครับ ผมก็ผ่านการอบรมศึกษาต่อยอดนะครับ ในประเทศที่มีความโดดเด่นในเรื่องศัลยกรรมความงาม ก็คือประเทศเกาหลี ผมมีความชำนาญในด้านการผ่าตัดศัลยกรรมความงามของในเรื่องของตา จมูก แล้วก็ดูดไขมันกระชับสัดส่วนครับ ประสบการณ์การดูดไขมันของผมก็ผ่านมาแล้วหลายพันเคสนะครับ ในส่วนบริเวณที่ว่ายากอย่างเช่น หนอกหลัง ข้อเท้าหรือว่าบริเวณน่องเนี่ย ทางทีมแพทย์เดอะยังสามารถทำได้ครับ ในส่วนของผมเนี่ยก็คือชอบเที่ยวอยู่แล้ว วันว่างเนี่ยก็จะพาครอบครัวไปเที่ยว อย่างเช่นเที่ยวต่างจังหวัดเที่ยวต่างประเทศนะครับ ก็จะทำให้ work life balance เรามีมากขึ้น มีความสุขในการใช้ชีวิตแล้วเราจะมีพลังในการทำงานที่ดีขึ้น ในส่วนของสุขภาพผมก็มีการดูแลควบคุมอาหารนะครับและมีการออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายเนี่ยมีความแข็งแรงนะครับ เพราะหมอที่ดูดไขมันเนี่ยต้องใช้พลังงานมาก ความต้องการในการดูดไขมันของผู้หญิงผู้ชายเนี่ยจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ในส่วนของผู้หญิงเนี่ยจะมีความหลากหลายมากกว่า คือตั้งแต่การลดไขมันส่วนเกินนะครับ ต้องการเล็กลงเรียวขึ้นนะครับ ในส่วนของผู้ชายเนี่ยคือเขาต้องการความ firm ความเป๊ะซิกแพคต้องชัดครับ คนไข้ที่มาปรึกษาดูแลที่เรานะครับ ไม่ใช่ปัญหาแค่เรื่องสัดส่วน เราสามารถดูแลได้รอบด้านนะครับ เราดูดไขมันให้เขามีสัดส่วนที่ดี มันจะสร้างความมั่นใจให้เขานะครับ เขาสามารถใส่เสื้อผ้าที่สวยที่ดูดีขึ้น ก็สามารถสร้างโอกาสให้เขาเจอสังคมที่ดีได้การงานที่ดีนะครับทำให้เขามีความสุขทั้งกายทั้งใจครับ ก็มีหนึ่งเคสนะครับที่ประทับใจมากๆนะครับ ก็เป็นผู้ชายหุ่นหมีหุ่นล่ำนะครับ เขามีความมั่นใจในตอนถอดเสื้อผ้านะครับ หลังจากที่ดูดไขมันไปแล้วเขาออกกำลังกายมากขึ้นทำให้หุ่นเขามีความ firm มีร่องซิกแพคที่ชัด มีหุ่นที่ดีขึ้น มีลำกล้ามเนื้อที่ชัดขึ้น ล่าสุดเห็นเขาใน Instagram หรือว่า Facebook เนี่ยแล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้น หุ่นที่ดีขึ้นทำให้รู้สึกประทับใจแล้วก็ยินดีกับเขาครับ